มาแล้วครับขบวน259นะครับมาในเวลา4:19 น.นะครับต้นทางธนบุรีปลายทางน้ำตกนะครับ โอ้ยแดงๆขาลงสองฝั่งสองไม้เลยนะครับ อุ้ยสลิงยืด GK นะ GK นะ4018โอ้ย เปียกมาเลยครับโอ้โหสงกรานต์นะ โทรศัพท์เปียกมาเลยโอ้โห พอรอเอ้ยพนักงานบกธง ไปแล้วครับ